ตายเป็นตายปุ๊บคือขันติถึงที่สุดเรียกว่าอธิวาสนขันติถึงที่สุด พอเราผ่านอารมณ์นั้นได้ ขันติมันก็จะไม่ต้องใช้งานละ อยู่อย่างปกติละ คือทนจนเป็นเรื่องปกติ คือไม่ต้องอดทนละเพราะจิตมันอยู่กับสภาวะนั้นจนยอมรับได้เลยเป็นปกติ อย่างร้อนก็มองเห็นปกติ มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติแล้ว จิตมันเลยไม่ต่อสู้ไม่ต่อต้านมันเฉยกับมันได้แล้ว ปกติก็คืออุเบกขา ใจเป็นกลาง ใจวางได้แล้ว พอใจวางได้แล้วนะทุกอารมณ์ที่มากระทบมันก็จะคล้ายๆกันเลย แม้ว่าเวทนา ภายในเวทนาภายนอกหรือสิ่งที่ไม่น่าชอบใจจากรูปรสกลิ่นเสียงผัสสะที่มากระทบ จิตมันจะวางใจอย่างนั้นได้อย่างง่ายดายเลย นะมันวางได้อย่างง่ายดาย เพราะมันมาฝึกมาด้วยตั้งแต่ว่าขนาดหนักกว่านี้มันยังทนได้ และใจก็ยัง ยอมรับได้ และเรื่องที่ผ่านมาแค่ไหนมันก็รับได้ นะ นั่นคือการ เข้าไปสู้กับกิเลสจริงๆเรียกว่าเจออะไรก็ไม่ถอย นะตาต่อตาฟันต่อฟัน สู้ด้วยขันติเป็นเบื้องต้น แล้วก็มีสติ แล้วก็มีสัมปชัญญะ พอมีสติสัมปชัญญะก็เกิดองค์ธรรมเป็นไปโดยลำดับเช่นสมาธิปัญญาที่มันเกิด ก็ช่วยทำให้เราผ่านสิ่งเหล่านั้นหรือเรื่องนั้นไปได้อย่าง โดยชอบธรรม